หน่วยเจ้านกน้อย
สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกันอีกแล้วนะคะ สำหรับวันนี้เราจะมาเรียนรู้ หน่วยเจ้านกน้อย เรื่องลักษณะและที่อยู่อาศัยของนกกันนะคะเด็กๆ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้ คุณครูก็มีนิทานสนุกๆ มาให้เด็กๆ ได้รับฟังกันด้วยนะคะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปรับฟังนิทานพร้อมๆกันเลยค่ะ
นิทานชาดกเรื่อง พลังสามัคคีของนกกระจาบ ในท้องทุ่งริมน้ำแห่งหนึ่ง มีนกกระจาบฝูงหนึ่ง เหล่าบรรดานกกระจาบก็มีหัวหน้าฝูงและรองหัวหน้า เหมือนดังเช่นเคยทุกวันนกกระจาบก็จะมาหากินข้างริมน้ำ แต่ทันใดนั้น นายพรานได้ทอดตาข่ายมาคลุมนกกระจาบทั้งหมด เจ้านกกระจาบก็ดิ้นกัน กระโดดแต่ว่าก็ไม่สามารถออกมาได้ หัวหน้านกกระจาบได้คิดว่า ถ้าเรารวมพลังสามัคคีบินขึ้นไป เราน่าจะรอดกันไปได้ หัวหน้าเลยสั่งทั้งหมดบินพร้อมกันขึ้นไป และทุกตัวก็รอดไปได้จริงๆ ต่อมาวันหนึ่ง ในฝูงนกกระจาบเกิดการทะเลาะวิวาท ทำให้หัวหน้านกกระจาบรู้สึกว่าไม่ดีเลย จึงพาฝูงกลุ่มหนึ่งบินออกจากไปจากกลุ่มนั้นที่ทะเลาะกันอยู่ และยังเช่นเคย ในฝูงที่ทะเลาะกันก็ยังทะเลาะกันอยู่ แต่ทันใดนั้น นายพรานก็จะมาจับนกกระจาบอีกเช่นเคย เขาก็ได้ทอดตาข่ายลงคลุมนกกระจาบที่กำลังทะเลาะกัน แต่นกกระจาบที่ทะเลาะกันก็ยังทะเลาะกันไม่เลิก ถึงแม้จะมีตาข่ายมาคลุม แต่สุดท้ายแล้ว นายพรานก็ได้นกกระจาบที่ทะเลาะกันไปทั้งหมด นายพรานก็ได้อาหารอันโอชะไปกินที่บ้าน เห็นไหมครับน้องๆ ถ้าเราไม่มีความสามัคคีกัน ทะเลาะกัน อาจจะทำให้เกิดความเสียหายกับพวกเราทั้งหมดลงไปได้นะครับ
เด็กๆก็ได้ฟังนิทานสนุกๆกันไปแล้วนะคะเด็กๆ ต่อไปให้เด็กๆไปเรียนรู้ลักษณะและที่อยู่อาศัยของนกกันนะคะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ
ลักษณะและที่อยู่อาศัยของนก ลักษณะของนกนะคะ นกส่วนมากจะมีรูปร่าง เพรียว มีปาก มีตา มีปีก มีหาง และมีขานะคะ นกจะมีทั้งขนาดเล็ก ขนาดกลาง ขนาดใหญ่ค่ะ ที่อยู่อาศัยของนกนะคะ นกจะอาศัยอยู่ในป่า โดยการสร้างรังอยู่บนต้นไม้ นกบางชนิด คนนิยมนำมาเลี้ยงไว้ในกรงด้วยนะคะ
เด็กๆก็ได้เรียนรู้ลักษณะและที่อยู่อาศัยของนกกันไปแล้วนะคะเด็กๆ วันนี้คุณครูก็มีคำศัพท์มาให้เด็กๆได้ฝึกอ่านกันด้วยนะคะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปฝึกอ่านคำศัพท์พร้อมๆกันเลยค่ะ
Hi everyone, welcome back to Thai Sasu Channel. You can learn English vocabulary together with me. And today's topic is Body parts of birds. In this video, you will learn how to pronounce the word, the meaning of the word, and the example sentence. Are you ready? Let's learn a new word. Eye, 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 ตา A bird has two eyes. A bird has two eyes. นกมีตาสองข้าง Head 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 หัว A bird has one head. A bird has one head. นกมีหัวหนึ่งหัวค่ะ Beak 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 จะงอยปาก All birds have beaks. All birds have beaks. นกทุกตัวมีจะงอยปาก Wing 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 ปีก A bird has two wings. A bird has two wings. นกมีปีกสองข้าง Feather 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 ขนนก All birds have feathers. All birds have feathers. นกทุกตัวมีขนนก Claws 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 กรงเล็บ A bird has claws at the end of the toes. A bird has claws at the end of the toes. นกมีกรงเล็บที่ปลายนิ้วเท้า Nape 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 หลังคอ ท้ายทอย Nape is the back of a bird's neck. Nape is the back of a bird's neck. ท้ายทอยหรือ nape ก็คือส่วนหลังของคอนก Neck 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 คอ Some birds have long neck. Some birds have long neck. นกบางชนิดมีคอที่ยาว Body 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 ลำตัว The bodies of birds are covered with feathers. The bodies of birds are covered with feathers. ร่างกายของนกถูกปกคลุมด้วยขนนก Tail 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 หาง Birds use their tail feathers for steering. Birds use their tail feathers for steering. นกใช้ขนหางเพื่อควบคุมทิศทาง Leg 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 ขา A bird has two legs. A bird has two legs. นกมีขาสองข้าง Toe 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 นิ้วเท้า Most birds have four toes. Most birds have four toes. นกส่วนใหญ่จะมีนิ้วเท้าสี่นิ้ว ต่อขาหนึ่งข้างนะทุกคน Feet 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 เท้า Birds have many different shapes and sizes to their feet. Birds have many different shapes and sizes to their feet. นกหรือสัตว์ปีกเนี่ยจะมีรูปร่างแล้วก็ขนาดของเท้าที่แตกต่างกัน Breast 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 อก Young robins do not have red breast. Young robins do not have red breast. นกโรบินที่อายุยังไม่เยอะไม่ได้มีหน้าอกสีแดงนะทุกคน
เด็กๆก็ได้ฝึกอ่านคำศัพท์กันไปแล้วนะคะเด็กๆ คราวนี้ให้เด็กๆมาทบทวนลักษณะและที่อยู่อาศัยของนกกันนะคะ ลักษณะของนกนะคะ นกส่วนมากจะมีรูปร่างเพรียว มีปาก มีตา มีปีก มีหาง และมีขานะคะ นกจะมีทั้งขนาดเล็ก ขนาดกลาง ขนาดใหญ่นะคะ ที่อยู่อาศัยของนก นกจะอาศัยอยู่ในป่า ทำรัง อยู่บนต้นไม้นะคะ นกบางชนิด คนนิยมนำมาเลี้ยงไว้ในกรงด้วยค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูมีวิธีป้องกันโรคโควิด สิบเก้า มาฝากเด็กๆ ด้วยการไม่ไปอยู่ใกล้ชิดกับผู้ป่วยที่ไอหรือจามนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ